สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดกับรถรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 2.2 L Maxforce เครื่องยนต์ตัวใหม่เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกรด L ถือว่าเป็นตัว เกรดที่เริ่มต้นนะคะ2ประตูยกสูงเริ่มต้นนั่นเองกับสีเทาใหม่เทาเอลบลูราคาค่าตัวอยู่ที่ 785,000 บาทนะคะรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4สีค่ะมีสีนี้เลยสีเทาเอลบลูสีบรอนซ์เงินสีดำนะคะและอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวไซบีเรียนไวท์แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับ detail รายละเอียดภายนอกและภายในตัวรุ่นนี้คันนี้ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เซลล์ปีใหม่พาท่านไปตรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะตามลิงก์อยู่ล่างตัวลงนี้ได้เลยค่ะ 0953388994 ID Line PEEMAI 1579 นะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเมื่อกดติดตามช่องทางการติดต่อเซลล์ปีใหม่เรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับ detail รายละเอียดคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะไปจ้า สำหรับคันนี้ค่ะตัวรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยกับ 2 ประตู Hi-Lander 2.2 L เครื่องยนต์ตัวใหม่ Maxforce นะคะมาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 163 ตัวแรงม้าตัวแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะก่อนอื่นคันนี้สีเทาใหม่เทาเอลบลูสนะคะปีใหม่พาท่านมาต้อนรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะตัวนี้ด้านหน้านะภายนอกตัวรวมๆก็เอาตรงๆนะก็ เหมือนกับตัว 2024 เลยนะ <laughs> จะปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์แต่เรามาดู detail รายละเอียดกันก่อนเนาะตัวนี้ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่อยู่แล้วนะคะดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะเป็นไฟ super daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์นะคะในฝั่งของไฟโปรเจคเตอร์ก็จะทำหน้าที่มีไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันค่ะส่วนไฟ super daylight นะคะเขาจะทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่างกันเลยทีเดียวนะคะเป็นไฟ super daylight ส่องสว่างเวลากลางวันไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองส่วนนะคะไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะคะเป็นหลอดฮาโลเจนเนาะเพราะเป็นเกรด L ค่ะถ้าเป็นหลอด LED จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนั่นเองในส่วนของกันชนหน้าตัวนี้นะคะดีไซน์ใหม่ Air Curtain มีช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยให้รถของเราค่ะวิ่งได้ลู่ลมและช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะในส่วนของโฉมหน้าด้านหน้านะคะดีไซน์ 3 Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีด้วยกันนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสี เทานะคะ นี่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะและชิ้นงานตรงนี้ก็จะเป็นสีดำที่เป็นดำด้านนั่นเองนะคะ ดีไซน์เป็นเขี้ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมนะคะ โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเอกลักษณ์ของอีซูซุนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ช่องระบายอากาศมีขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ช่วยในตัวเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มองภาพตัวรวมแล้วก็ยังดีไซน์ได้อย่างสวยงามนะคะโฉบเฉี่ยวรับกับยุครับกับสมัยเนาะในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เส้นสายลวดลายดีไซน์ใหม่ให้ดูใหญ่ดูเอิบอิ่มขึ้นดูบึกบึนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้เกรด L นะคะล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ ดีไซน์มีลักษณะ เป็นก้านใบพัดนะจะมีลักษณะของความเฉียงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่ 6 ก้านด้วยกัน ตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/65 R17 นะ ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยตัวนะตัวนี้ก็จะเป็น coil spring อิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวนี้ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ไม่ได้แกะสติกเกอร์ ป้องกัน ฝุ่นขี้นกอะไรออกนะคะเพราะว่าเพิ่งเป็นรถใหม่เพิ่งมาลงนั่นเองค่ะ มาดู detail ในส่วนของรถกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Hi-Lander ที่เป็นโครเมียมมาแล้วนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำที่เป็นสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด LED มาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะรุ่นนี้นะคะมือจับนะคะจะเป็นโครเมียมมาจากตัวโรงงานเลยนะคะมาในข้างติดตั้งมาจากโรงงานนะคะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีดำตัดกับสีเทาอลูมิเนียมอลลอยเข้ากับ ลวดลายของล้อแม็กได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังเนาะมาดูแชสซีนิดนึง ตัวนี้แชสซีเป็นแชสซีที่มีขนาดใหญ่ดีไซน์สอดประกบกัน 3 ท่อนนะคะ ในส่วนของท่อนหน้าก็รองรับในส่วนของน้ำหนักห้องเครื่องนะคะ ท่อนกลางก็จะรองรับในเรื่องของห้องโดยสารนะคะ ส่วนด้านหลังสุดก็จะบรรทุกน้ำหนักในเรื่องของเผื่อลูกค้าเอาไปบรรทุกนู่นนี่นั่นนั่นเองก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปในส่วนของแชสซีแต่ละท่อน มาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไฟท้าย LED Triple Armor นะคะ ตัวนี้ เป็นหลอด LED ดีไซน์ 3 เส้นนะคะ เวลาเปิดแสงไฟจ่องส่องสว่างเป็น 3 เส้น และเวลาเราเหยียบเบรกนะคะ แสงไฟดวงด้านบนนะคะ จะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ส่วนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับโลโก้ 2.2 DDI Maxforce นะคะ ตัวนี้คือเอกลักษณ์สัญลักษณ์เลยว่า คือรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะกระบะท้ายนะคะ ดีไซน์ใหม่ใหญ่ขึ้นเอิบอิ่มขึ้นนะคะ บึกบึนมากยิ่งขึ้นมือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมติดตั้งมาจากตัวโรงงานนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะกันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ Aerodynamic Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ขึ้นลง 2 step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น มองภาพรวมแล้วสีเทาใหม่สวยมากเลยนะคะทุกคน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม ทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู detail รายละเอียดด้านในนิดหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยนะคะ กดปลดล็อกนะเปิดไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้เกรด L เนาะที่พักแขนจะเป็นแบบผ้านะคะ เป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะ ด้านข้างก็จะเป็นยูริเทปนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย นะคะ เวลาเอามือวางก็สัมผัสเวลากดขึ้นกดลงในส่วนของกระจกก็ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ รุ่นนี้นะคะเกรด L ยังไม่หุ้มหนังนะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะพวงมาลัยก็ยังไม่ได้หุ้มหนังนะ เป็นพวงมาลัยยูริเทนค่ะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ เมื่อขึ้นมาด้านในนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ manual นะคะ 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์ เวลาเปิดแอร์ให้กดปุ่ม AC ด้วยเนาะไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ทางลมนะคะ ในส่วนของตัวรถลมหมุนในรถเอาลมข้างนอกเข้ามานะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหลังนั่นเองนะ เกียร์นะคะ ตัวนี้นะเป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed นะ6 speed เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้านั่นเอง ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual ก็จะเป็น6 speed แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะเป็น8 speed นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปรับไฟนะคะ การสวิตช์ไฟเปิดไฟตัดหมอกด้านนี้ก็จะเป็นการปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของถุงลมนิรภัยก็จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ซ้ายขวา เบาะค่ะมาดูดีไซน์ของเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ดีไซน์ใหม่ลวดลายมาใหม่นะ ตัวนี้มีการเดินด้ายด้วยด้ายสีดำนะคะ ดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะห้องโดยสารนะคะ สังเกตด้านหลังด้านหน้ารุ่นนี้เป็นรุ่นแคปนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะตลดที่วางเท้าถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นรถโชว์รถใหม่ยังไม่ได้แต่งนะคะ ทุกคนยังไม่มีเบาะแคปนะไม่ต้องตกใจนะคะ โอเค นะคะ ถัดมาตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้นะเป็นปุ่ม regeneration นะคะ เป็นปุ่ม regen เครื่องยนต์จะมีเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์ยูโร 5 นะคะ จะได้กดก็ต่อเมื่อนะคะ มีไฟแจ้งเตือนบนแผงหน้าปัดเข็มเรือนไมล์ให้เราทำการกด regen แต่ในเรื่องของการ regeneration นะคะสำหรับเครื่องยนต์ยูโร 5 โดยปกติแล้ว เครื่องยนต์เขาจะทำงานให้อัตโนมัติอยู่แล้ว จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของ ลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ว่ามีการใช้งานประมาณไหน แต่กรณีถ้าจะได้กดด้วยตัวเองหรือทำการกด manual จะเป็นลักษณะลูกค้าที่ใช้งานแบบมีการขับออกไปแล้วก็จอดขับแล้วก็จอดขับแล้วก็จอดอะไรประมาณนี้ค่ะ ถึงจะมีโอกาสที่จะได้ทำการ regen แบบ manual นั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นประเภทแบบ ลูกค้าที่ทำการส่งของบ่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้ามีไฟแจ้งเตือนนะคะ กระพริบ1ครั้งแสดงว่าแจ้งเตือนกระพริบ3ครั้งให้เราทำการกด regen ถ้าเราจะต้องการกด regen นะคะ ให้เราเอารถไปจอดบนพื้นที่โล่งไม่ใกล้วัตถุติดไฟอย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษเพราะอาจจะมีประจุไฟไปติดทำให้เกิดการลุกไหม้ได้นะคะ ตัวนี้เมื่อเราทำการ regen รอบเครื่องยนต์จะขึ้นสูงนิดหนึ่งไม่ต้องตกใจนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 หรือ 15 นาทีนั่นเองเนาะแต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ตัวนี้โดยปกติแล้วระบบเครื่องยนต์จะทำให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟหน้าออโต้4ระดับขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่0มีการบรรทุกประมาณ300โลปรับมาที่1 600อยู่ที่2หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น3ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านหรือการบรรทุกของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวใหม่ 2.2 Max Force เนาะหน้าตาเขาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ 2 ประตู Hi-Lander 2.2L Max Force ตัวใหม่นะคะ เป็นฝาครอบใหม่หมดเลยมาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเอง ตัวนี้เร็วขึ้นแรงขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเป็นเทอร์โบไฟฟ้ามาให้แล้วตัวเรียบร้อย แต่ถ้าเกียร์ manual นะคะจะเป็น 6 speed ถ้าออโต้จะเป็น 8 speed มาให้แล้วนั่นเองนะคะ นะคะในส่วนของตรงนี้เร็วแรงและประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ และอีซูซุของเรานะคะก็ยังคงเล็งเห็นในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ เขาจะมีการจัดวางนะคะ ให้เยื้องหลังเพาหน้าไปนิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร เร็วแรงและประหยัดน้ำมันอยู่นะ นี่เป็นเกียร์ manual นะคะ แต่ถ้าออโต้ก็ 15.4 มั้ง ถ้าตัวเลขที่ปีใหม่จำไม่ผิดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์หัวล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ 0953388994 ID Line PEEMAI1579 นะคะ หรือทักหา Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไข สนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100%บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นแต่เรื่องง่ายๆ ลอง inbox และโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายจ้า